คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟรนแชมพู แชมพูที่ลดอาการผมร่วงผมบาง ฟังสดพร้อมกันจันทร์ถึงพฤหัสหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป รับฟังกันได้เลยครับ
เดี๋ยวเราไปเข้าสายแรกกันค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะพี่หยก
สวัสดีครับน้องตะวันสวัสดีชาวเอ่อคืนเผาผีทุกท่านครับ
พี่หยกคะวันนี้มากับเรื่องนรกใต้น้ำเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เรื่องเป็นยังไงเล่าให้น้องฟังหน่อยค่ะ
อ่าเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเป็นเรื่องของแม่นั่นแหละคือด้วยความที่ว่าตอนนั้นอ่ะยังเด็กอยู่แล้วคุณนายไก่อ่ะเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเขาก็จะเปิดเป็นเบเกอรี่เนาะ
ค่ะ
อ่ามันก็จะมีพวกลูกน้องอ่ะค่อนข้างเยอะอยู่แล้วทุกปีอ่ะตอนนั้นพี่สักประมาณห้าขวบมั้ง
อืม
ด้วยความที่แบบว่าคือเราก็ไปเรารู้แหละว่าเราปีหนึ่งอ่ะจะได้ไปทะเลประมาณสองครั้งสามครั้งซึ่งเราไม่รู้จักน้ำตกเลย
ค่ะ
คราวนี้แม่เขาบอกว่าปีเนี้ยบอกพ่อนะปีเนี้ยอัวอยากไปน้ำตกบ้าง
อืม
เขาก็บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปอ่ะก็พาพวกพนักงานพนักงานไปใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะพอไปถึงเสร็จด้วยความที่ว่ามันไปกันสองคันรถอ่ะแล้วคือคนมันเยอะอยู่แล้วแล้วคือพอจะลงที่ใดที่หนึ่งเสร็จปุ๊บอ่ะไอ้ตรงนั้นก็มีหนึ่งกลุ่มไอ้ตรงนี้ก็มีหนึ่งกลุ่มแล้วตอนนั้นอ่ะคือพ่อพี่ก็ยังหนุ่มๆเนาะเขาก็เลือดร้อนอยู่แล้วอ่ะแล้วพวกแบบว่าคนงานเราอีกคนงานก็คนงานชายซะส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
อ่ามันก็เลยเหมือนแบบว่าเขาเลยตัดปัญหาว่าหาที่มันเงียบจริงๆดีกว่าเขาก็ขับขับขับจนกระทั่งมันไปเจอที่แบบว่าจะบอกว่ามันเป็นจุดใกล้ๆแบบว่าถือว่าก็คือถ้าเกิดว่าจะบอกว่ามันขึ้นไปสูงก็ก็คือคือเหมือนว่าจะเป็นเกือบต้นน้ำแล้วอ่ะ
อืม
เออขึ้นไปสักพักเลยอ่ะแล้วบอกว่าด้วยความที่แบบว่าพอเห็นมันเงียบอย่างเงี้ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไม่ต้องสังเกตอะไรกันแล้วกูลงก่อนเลยกูจองปักหลักกลางแลนด์มาร์คไว้ก่อนเลยอะไรเงี้ยเขาก็ลงปุ๊บก็บอกว่าเริ่มสวนเสฮาเหล้ายาปลาปิ้งก็มาถูกไหมอ่ะคราวนี้ก็เล่นไอ้พวกผู้หญิงก็ลงน้ำไปผู้ชายได้จังหวะก็อ่ะเดี๋ยวลงน้ำไปอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็ลงไปกับแม่แล้วคือแม่พี่อ่ะก็จะจับแบบว่าจับจับแบบว่าจับกอดคอเราก็ขี่หลังแม่
ค่ะ
แล้วคือตอนนั้นอ่ะพี่ก็จะมีแม่นมคนหนึ่งก็คือป้าครับป้าแท้ๆของเรานี่แหละเขาก็จะคอยช่วยเลี้ยงแต่ป้าพี่อ่ะป้าแหวนอ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่ากลัวน้ำคือเคยจมน้ำมาก่อนแล้วเขาก็ขยาดเลยกับการลงเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยว่ายลงว่ายน้ำเขาไม่เอาเลย
อืม ค่ะ
นั่นแหละเขาก็จะว่าคอยอยู่แต่เอ่อบนฝั่งแล้วก็จะบอกว่าคอยป้อนข้าวป้อนน้ำพี่อะไรอย่างเงี้ยอืมแม่พี่ก็เล่นไป
อืม
ในจังหวะนั้นอ่ะ คือมันก็เหมือนเล่นแล้วก็เกาะแม่นะพี่ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่นี่แม่เล่าให้ฟังว่าก็เห็นเกาะเกาะกันอยู่แล้วคือแบบว่า จนกระทั่งบอกว่าพวกพวกเด็กๆอ่ะพวกคนงานผู้หญิงอ่ะเจ๊ไก่เจ๊ไก่ไปตรงนี้สิไปตรงนี้สิแม่พี่ก็เล่นด้วยแล้วเริ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วด้วยความที่บอกว่ามันเหมือนว่ามีลูกมาเกาะหลังอ่ะ
อืม
นางก็บอกว่า หยกแฟนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปอยู่กับป้าแหวนนะก็บอกว่าจะประหลัดพี่ขึ้นไป
ค่ะ
เออเขาเขาเลยเรียก แหวนแหวนแหวนมึงมาเอาลูกกูไปสิก็บอกว่าแม่พี่อ่ะก็ก็ขึ้นไปได้สักครึ่งตัวแล้วก็เหมือนอุ้มพี่อ่ะเออในจังหวะที่อุ้มอ่ะเสร็จปุ๊บเอาส่งให้ป้าแหวน
อืม
แล้วนางก็หันหลังลงน้ำอ่ะ
ค่ะ
เออแล้วนางก็บอกว่าได้ยินว่า เนี่ยพี่อ่ะงอแงไม่ไปแม่หนูจะอยู่กับแม่หยกจะอยู่กับแม่
อืม
เออนางก็บอกว่าโอ๊ยเอออางั้นก็เกาะหลังมาเหมือนเดิมโดยที่นางไม่ได้หันไป นางก็ค่อยๆลงแล้วก็เริ่มว่ายเริ่มว่ายแล้วคราวนี้ มันเป็นจังหวะที่มันเกาะอยู่อะแล้วมืออะก็ชี้แม่ไปตรงนั้นสิแม่ไปตรงนี้สิแม่พี่ก็บอกว่าคือไปตามที่ที่ที่เขาที่ที่คิดเขาได้ยินอะที่ที่เขาบอกว่าพี่บอกอะนะ
อืม
เขาก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ว่ายไปเรื่อยๆเอ๊ะทำไมมันเริ่มห่างจากฝั่งเยอะจังวะ มันห่างมากแล้วนะมันแบบว่าแล้วเขาก็เริ่มเห็นหันหันไปมองพวก เออเขาเรียกว่าพวกคนงานผู้หญิงก็ตะกอนไอ้สายไอ้สายแขเนี่ยมึงมาเล่นตรงนี้สิทุกคนก็เริ่มสั่นหัวแล้วก็คือเริ่มทยอยกันแบบว่า
อืม
ปลีกตัวออกอ่ะแล้วก็คือ พี่อ่ะก็คือชี้แม่ไปตรงนี้สิแม่ไปตรงนี้สิจนกระทั่งไปมันอยู่ถึงแบบว่ากลางกลางกลางบึงเลยกลางบ่อน้ำตกน่ะ
ค่ะ
นะ แกก็พยายามพยุงแล้วคือแกเริ่มรู้สึกว่าทำไมหยกมันรัดคอแน่นจังวะแม่พี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเอ้ยจะรัดอะไรแม่ขนาดนั้นก็อยู่ด้วยกันก็มาด้วยกันนางก็คราวนี้พอเริ่มจับในจังหวะที่นางจับแขนอ่ะ เพื่อที่จะยกออกอ่ะเพราะว่ามันเป็นการล้างจากด้านหลังเข้าใจไหม
อืม
เขาก็เริ่มหายใจไม่ออก คอเขาจับแขนพี่ นางบอกว่าแล้วนางดูอ่ะคือมันเป็นแขนที่มันซีดและเย็นเฉียบเลย
ค่ะ
ในจังหวะนั้นนางก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยมันแปลกแล้วแล้วแล้วตัวพี่มันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น
อืม
พอนางหันไปปุ๊บสิ่งที่นางเห็นคือเนี่ยหน้ามันประจันหน้าโดยที่ว่าหน้าแก้มอ่ะมันประจันเลยอ่ะมันเป็นร่างของเด็กๆคนหนึ่งอ่ะที่ตัวมันซีดแล้วก็คือเริ่มค่อยๆเริ่มบวมอืดให้เห็นเธอ
ฮะ ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่พี่ แล้วก็พูดว่าแม่ไปอยู่กับหนูนะ แม่ไปอยู่กับหนูนะแล้วก็พูดอย่างเงี้ยแม่ไปอยู่กับหนูนะแม่ไปอยู่กับหนูนะแม่ไปอยู่กับหนูนะแล้วก็คือจังหวะนั้นนะแม่พี่ก็เหมือนว่าคือพังอ่ะ
ค่ะ
เหมือนว่าหันมาคราวนี้หน้ามันผจันประจันหน้ากันแล้วอ่ะเด็กคนนั้นอ่ะจับไหล่แม่พี่แล้วก็กดลงน้ำแล้วก็ทิ้งตัวคือกดให้ดิ่งลงไปเลยอ่ะ
อืม ฮะ
เนี่ยในจังหวะนั้นคือแม่พี่ก็คือว่า คือเงยหน้าเงยเงยเงยหน้าขึ้นฟ้าใช่ไหมแล้วก็คือโดนกดให้ลงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อาการสำลักน้ำมันเริ่มเกิดขึ้นแม่บอกว่าจังหวะสุดท้ายที่เขาเห็นอ่ะคือเหมือนว่าเขาพยายามที่จะกั้นกั้นหายใจเพื่อให้แบบว่าเพื่อที่จะดึงพยุงตัว
อืมๆ
ให้ดันตัวเองขึ้นแต่มันโดนดันไม่ได้
ค่ะ
แล้วเขาเริ่มรู้สึกว่าขามันเริ่มโดนจับ ตัวเริ่มโดนจับจังหวะนั้นน่ะนางก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยอะไรวะแล้วมืออ่ะมันก็เริ่มทิ้งตัวแล้ว
อือ ๆ
เป็นว่าคือเขาโดนตึงทั้งขาตัวและแขน
โอ้โฮ
แล้วเขาก็หันคอไปมอง ตะวันรู้ไหมแม่พี่เห็นอะไร
เห็นอะไรคะ?
มันเป็นซากศพไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งตายหรือคนที่ตายนานแล้วเหลือจะเปื่อยจนเหลือแต่กระดูกหรือกำลังอืดอยู่เรียงเป็นสิบสิบศพอ่ะแล้วก็คือ เหมือนแผ่รอยกมือแผ่รอ hello welcome อยู่อย่างนั้นอ่ะเธอ
เฮ้ย
จริงๆแม่พี่บอกกูแทบช็อกกูเรื่องสำลักน้ำตายแล้วตรงนั้นเลยแล้วก็คือแบบว่าเขาก็พยายามที่จะดันแล้วคือมันเหมือนว่าสติสุดท้ายอ่ะ
อือ ๆ ๆ
มันไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันเงยหน้าแล้วมันโดนกดลงมาแล้วโดยที่เด็กคนนั้นอ่ะก็กดอยู่แล้วก็เอาหัวซบอ่ะ แล้วคำนี้ยังพูดอยู่ว่าแม่ต้องอยู่กับหนูนะ
ค่ะ
แม่จะไม่ทิ้งหนูไปใช่ไหม
อืม ค่ะ
เพราะนั้นแหละแม่พี่คือว่าน็อกป๊อกเลยอ่ะก็คือว่าคือจมแม่พี่ที่บอกว่าคิดว่าตายแน่ๆแล้ว
อืม
ปรากฏว่าพ่อพี่ลงไปช่วยจังหวะที่พ่อพี่ดึงลงไปช่วยเนี่ยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็รีบว่ายพอว่ายขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บเขานี่ด่าด่าคนงานที่หายเลย
อืม
พวกมึงไม่เห็นเมียกูไงเมียกูจมน้ำนู่นนี่พูดพูดพูด
อืม
เชื่อไหมว่าทุกคนไม่เห็นคนที่เห็นจริงๆบนฝั่งมีแค่พ่อพี่กับป้าแหวน
อ้าว
แต่คนสิบกว่าคนไม่เห็นเลย
ค่ะ
มีแค่เด็กคนงานอ่ะที่ที่ที่บอกว่า เขาบอกว่าตะโกนบอกเจ๊ไก่แล้วว่าตรงนั้นอ่ะมันลึกแล้วข้างใต้น้ำอ่ะมันเชี่ยวมันเย็นระวังจะตะคริวนะ
อืม
แต่ใน
ค่ะ
part ของแม่พี่อ่ะไม่ได้ยิน
อืม
เห็นเด็กมันว่ายหนีกลับเข้าฝั่งกันแค่นั้น
ค่ะ
พอถ่ายปอดอะไรเสร็จปุ๊บอ่ะพอรู้สึกตัวขึ้นมาแม่พี่ก็ผวาเลยเขาก็เล่าให้ฟังใหญ่เลยป้าพี่เขาเลยบอกว่า ตั้งแต่ตอนมึงอ่ะเอาไอ้หยกมาส่งแล้ว
อืม
พอกูอุ้มออกจากหลังมึงอ่ะ พออุ้มเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันมีเงาเด็กอ่ะตัวดำๆอ่ะที่มันซ้อนไอ้หยกอยู่อีกทีนึง
ค่ะ
เหมือนว่ายกร่างพี่ออกแล้วแต่มันยังมีร่างดำๆที่ยังเกาะหลังแม่พี่อยู่
อืม
และแม่พี่ก็ไม่ฟังอะไรเลยแม่พี่ก็คือไปเลยกลางน้ำเลย
ค่ะ
ตะโกนเรียกแม่พี่ไม่ได้ยิน
อืม
แล้วอีเด็กนั่นก็ยังหันหน้ามามองอย่างเงี้ยฉลับมามองแม่เออป้าแหวนอ่ะเขาก็ตกใจเขาก็เลยบอกว่าเลยบอกพ่อพี่พ่อพี่บอกว่าไร้สาระ ไอพอสิ้นคำว่าไร้สาระนั่นแหละแล้วก็คือเลยมองตาม
ค่ะ
เพราะว่าคือก็เลยตะโกนเรียกแจ้เอาหยกมันเออฉันมากินข้าวก่อนอะไรอย่างนี้แต่แกต้องอึ้งเพราะมันเป็นก้อนดำๆที่มันเกาะหลังแม่พี่จริงๆแล้วมันเป็นจังหวะที่ แม่พี่อ่ะเริ่มที่จะจมคือหันมาแล้วก็คือเหมือนตกใจแล้วอ่ะแล้วก็เริ่มสำลักน้ำเริ่มแบบว่าเหมือนโดนจมให้ดิ่งอย่างเงี้ยพ่อพี่ก็วิ่งพุดพุดเข้าไป
อืมๆ ค่ะ
ในจังหวะที่พ่อพี่อ่ะดำลงไปตามอ่ะพ่อพี่เขาบอกว่าเขาเห็นแค่สามร่างแต่เป็นร่างที่ว่าบวมอืดแล้วแล้วอีกร่างหนึ่งก็คือว่ามันเปื่อยยุ่ยจนเหลือแต่กระดูกมั่งแล้วบางส่วนก็คือยังมีหนังที่ติดอยู่อีกร่างหนึ่งมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นคนที่เพิ่งจะจมน้ำอ่ะแล้วผมยาวเนี่ยเดี๋ยวมันผมอ่ะมันรัดขาแม่พี่อ่ะสองข้าง
อา อืม อ๋อ
เออแล้วก็มีอีกก้อนดำๆที่อยู่ตรงอกแม่พี่เหมือนแบบว่านอนซบอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็เหมือนเหมือนเป็นก้อนหินดำๆแล้วก็คือเหมือนถ่วงให้แม่พี่ลงไป
ค่ะ
นั่นแหละแม่พี่เออพ่อพี่ก็เลยว่าว่ายแล้วก็กระชากแม่พี่ขึ้นมาก็คือหิ้วขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม ๆ
เออแล้วพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันทิ้งร่องรอยไว้อยู่นะหนึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็นรอยเล็บที่มันจิกจนเป็นแผลอยู่ตรงไอ้ตรงไหล่แม่พี่สองมันจะเป็นเหมือนรอยบาดอะประมาณสี่นิ้วอะสี่นิ้วมือนะมันเหมือนเป็นรอยมันมันเหมือนมันเป็นรอยเส้นเชือกเส้นด้ายที่มันมัดมามัดหลายๆปมอะ
ฮะ อา โอเคค่ะ
เออยังอยู่จนถึงทุกวันนี้
อืม
นี่แหละเรื่องที่แม่พี่เจอ
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้เหรอพี่หยก
ประมาณนี้
อ้าว แล้วอย่างงั้นเราก็ไม่ทราบเลยสิคะว่า คนพวกนั้นคืออะไร
คือถามว่าคือจะบอกว่าไงพอขากลับนะนะที่ตอนขากลับเนี่ยเหมือนว่ามันก็เริ่มแบบว่าเริ่มจะบอกว่าไงคือมันคนมันตระหนกกันหมดแล้วอะ
อืม
ยันจะด้วยว่าตระหนกและจำทางออกไม่ได้
ค่ะ
หรือจะด้วยอะไรมันบังอะนะอันนี้คือที่เขาเล่าเขาเล่ากันนะไอ้พวกเด็กที่เอ่อเด็กคนงานอะมันก็ยกมือไหว้ท่วมหัวถ้าหนูได้ออกไปได้อะเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้พวกหนูออกไปเถอะถ้าหนูออกไปได้ปลอดภัยอะเดี๋ยวหนูจะทำบุญใหญ่ให้
อืม ค่ะ อืม
จะใส่บาตรจะถวายสังฆทานอะไรก็ตามแต่ป้าพี่อะก็มัวแต่ดูแม่พี่อยู่ก็แม่พี่อะผวาไปแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าคือพอพอขับไปได้คือขับวนอยู่นานพอสมควรจนกระทั่งว่าเหมือนเจอตายายอ่ะสองคู่แหละเขาก็เลยเหมือนถามทางบอกว่าบอกตายายบอกเนี่ยทางออกไปไหนผมว่าขับวนเขาก็บอกว่าแล้วมึงมาจากตรงไหนล่ะไอ้คนขับอ่ะก็เป็นเพื่อนพ่อพี่เออเพื่อนพ่อใช่ไหมเขาก็ชี้ไปเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะมันมีแต่คนตายคนน่ะไปเล่นตรงนั้นก็ตายตายมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วจนเขาสร้างเป็นศาลเพียงตาพวกมึงไม่เห็นกันหรอ
อืม อ้าว
นั่นแหละบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ชี้ทางเขาก็บอกว่าเหมือนว่าซึ่งมันเป็นทางที่เขาขับผ่านมาแล้วอ่ะตั้งสิบกว่ารอบอ่ะมันออกไปไม่ได้อ่ะแล้วมันแค่เลี้ยวหัวโค้งเดียวมันออกเข้านี่แล้วนะมันก็ออกมันมันเตรียมที่จะออกจากไอ้น้ำตกนี้แล้วอ่ะแต่เขาหาทางออกตรงนั้นอ่ะไม่เจอ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นแหละเรื่องมันก็จะประมาณอย่างนี้นี่แหละ
อืม โอเค งั้นหนูเข้าใจแล้ว ถ้า ถ้าพูดง่าย ๆ คือครอบครัวพี่ รวมถึงคนอื่น ๆ ด้วยที่เป็นลูกน้อง
อ่า
ไปเที่ยวกัน
ผู้ร่วมชะตากรรม
ใช่ ไปเที่ยวกัน แต่ตรงบริเวณที่เขาเล่นน้ำกันเนี่ย ปกติมันมีคนเยอะถูกไหม?
ใช่
พอเราอยากจะไปแค่อยู่กับกลุ่มแก๊งเรา
ใช่ใช่
ก๊วนเราเนี่ย ดันเป็นสถานที่ที่มันมีคนเสียชีวิต และเราไม่รู้ คุณแม่พี่หยกก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้น
อ่า
หนึ่งสิ่งเลยคือเหมือนเขาจะเอา เอ่อ ชีวิตของแม่พี่หยกเลยนะคะ
ตัวตาย จะบอกว่าตัวตายตัวแทนก็คงจะไม่ใช่แต่น่าจะต้องการคนเพิ่ม
อืม โอ้โฮ ถ้าจะพูดง่าย ๆ คือเหมือนเขาเหงานะ
ตะวันแม่พี่ตอนที่แม่พี่ทิ้งตัวน่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้มันไม่ได้มีแค่ว่าคนสองคนหรืออะไรคือมันเรียงเป็นตับให้พูดง่ายๆคือตรงพื้นน้ำมันมีแต่ซากศพที่รอผายมือ Hello Welcome รออยู่น่ะ
อืม โอ้โฮ ถ้าถ้าอย่างงั้นน่ะ
อืม
ก็คือมันมีอย่างเงี้ยมานานแล้ว มันมีอย่างเงี้ยแล้วแต่โชคดีที่คุณพ่อของพี่หยกอะ
ใช่
เห็นพอดีแหละไม่งั้นนะ
เห็น
โอ้โฮ ส มันอาจจะเกิดเหตุการณ์สูญเสียไปได้เลยนะพี่หยก
ใช่
ค่ะ แล้วทีนี้ตอนที่พี่หยกพูดเมื่อสักครู่นี้ว่า คุณแม่พี่จมดิ่งลงไปเห็น อ่า บริเวณซากศพเนี่ยเรียงกัน แต่คุณพ่อที่กระโดดลงไปช่วยเห็นมีแค่ประมาณ สาม ศพเอง
สามสี่ศพที่เขาเห็นคือเหมือนว่าพ่อพี่เขาเป็นคนที่จะบอกว่าดวงแข็งเป็นคนที่ไม่ได้มีเซนส์อะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นมันคงจะเหมือนแบบว่าคือดวงที่เขาจะต้องได้เห็นน่ะเพราะคือเขาเขาก็พยายามอยู่แล้วเขาก็เหมือนสตันว่าเฮ้ยสิ่งที่เห็นข้างล่างมันคืออะไรวะ
ค่ะ อืม อืม
เออนั่นแหละ
ค่ะ อย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามัน มันเป็นอะไรที่ fail สำหรับตัวเรามาก ๆ พอหนูฟังเรื่องพี่หยก ใช่ไหม เราเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวสถานที่นั้น ในการ บริเวณตรงเนี้ย
อ่า
ถ้า พ ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะต้องปิดเลยดีกว่าไหมอะ ถ้าไม่งั้นก็จะต้องมีคน ส ตาย ช ขออภัยพูด
ไม่แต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 ่ตะวันต้องเข้าใจนะเรื่องเนี้ยตอนนั้นพี่ห้าขวบตอนนี้พี่สี่สิบเอ็ดนั่นพี่เพิ่งจะกี่ปีอะสามสิบหกปีที่แล้วนะแก
ค่ะ อืม ใช่
เออ
แต่ แต่มันก็ควรนิดหนึ่งอะพี่หยก แบบเหมือนเป็นปากต่อปากก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ ถ้าอย่างเงี้ย
ปากต่อปากเขาก็เหมือนแบบว่าทำเป็นศาลเพียงตาไงเมื่อก่อนนู้นคือถ้าเกิดว่ามีคนตายเอาจริงๆเมื่อก่อนนู้นคือถ้าเกิดตรงไหนมีคนตายเยอะมีนั่นมีนี่สังเกตป่ะว่าอีกตัวหัวโค้งอะไรต่างๆอย่างนี้เหมือนกันที่รถมันแหกโค้งอ่ะ
โอ้โฮ ค่ะ อืม
ทำไมแบบว่าเออมีศาลเพียงตานะมีนั่นมีนี่นะ
อืม
เออมันเขาเขาจะเหมือนว่าทำตรงนี้เป็นเป็นจุดแลนด์มาร์คอย่างนั้นคือเหมือนบอกกล่าวไว้แล้ว
อ๋อ อ๋ออา
แต่ก็ไม่ได้มีประชาสัมพันธ์มารอบอกเราหรอกขนาดนั้นหรอกเข้าใจป่ะแต่ว่าคือคนสมัยก่อนคือถ้าเขาเห็นน่ะก็จะรู้กันแล้วแต่คือบังเอิญว่าอย่างพ่อพี่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้อะไรอยู่แล้วไงเขาก็ไม่ได้ซีเรียส
อือ ๆๆค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
เออแหละ
ใช่ แต่อีกหนึ่งอย่าง คือ หนึ่งสิ่งเลย คุณแม่โชคดีมาก ๆ ที่คนที่อยู่บนฝั่ง อ่า เห็น ไม่ว่าจะเป็นป้าแล้วก็คุณพ่อ
ป้าพี่เห็นอืม
แต่อีก สิบ กว่าคนที่เหลือไม่เห็น
ใช่
อาจจะมีอะไรบางอย่างมาบังไว้อยู่ก็ได้
ไม่เห็น ใช่
อืม อันเนี้ยแหละค่ะ เนี่ย นี่เป็นสิ่งที่แบบโชคดีมาก ๆ ต้องใช้คำนี้เลยจริง ๆ
ครับ
อืม พี่หยกขา ขอบคุณมาก ๆ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวที่ โอ้โฮ กลับมา comeback ได้แบบสุดยอดมาก ๆ
ขอบพระคุณอย่างสูง
<chuckles> ขอบพระคุณมากค่ะ ตอนนี้พี่หยกถึง เอ่อ บ้านหรือยังเอ่ย?
ยังพี่ยังอยู่รถไฟฟ้าอยู่เลยพี่ยังไม่ได้เข้าสถานีเลย
โอ๊ยขอบพระคุณมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับ เอ่อ ที่มาเล่าในรายการคืนเผาผี Ghost Night ด้วย
ยินดีครับ
ได้ค่ะ พี่หยกคะ ก่อนจะจากกันไปฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ฝากช่องทางการติดต่อก็สามารถอ่าตอนนี้ก็อาหารเอ่ออาชีพเสริมขายน้ำพริกกุ้งแม่มณีแล้วก็ช่วงเอ่อไหว้พระจันทร์ก็เดี๋ยวจะมีขนมขนมบัวหิมะครับผมที่ว่าจะทำขายก็สามารถติดต่อทาง
อืม
Facebook ได้เลยครับผมหรือไม่ก็คือจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้ครับผม
อา LINE
เป็นไลน์ ของยกเอง
LINE แอดอะไรคะพี่?
เออเออไม่โทษทีไม่ใช่ ไลน์แอดเออเป็น ไลน์นะครับก็บอกว่า เอ็ม เอ็น แล้วก็ underscore ห้าสามเก้าหกสามห้าครับ
โอเค ได้เลยค่ะ ถ้าหากพี่ ๆ ท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะ
ได้เลยครับผม
ได้เลยค่ะ พี่หยก ส ขอบคุณสำหรับวันนี้มาก ๆ เลยค่ะเดี๋ยวยังไง
ขอบคุณตะวันด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราคุยกันหลังบ้านนะคะพี่หยก
ได้จ้าสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมาก ๆจริงๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน